สวัสดีครับ วันนี้ PRACT me event มาแปลกนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปงานหนังสือกันครับ ก็มาจอดรถไว้ที่นี่รถไฟใต้ดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟใต้ดินไป เอ่อ อุณหภูมิ สามสิบหก องศา <laughs> ถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวก็ตาม เดี๋ยวไปเจอกันที่งานหนังสือนะครับ
เพราะทุกที่มี Present PRACT me Event ออกไปเล่นข้างนอกกัน จะพาทุกท่านไปดู Presentation ที่มากกว่า PowerPoint ครับ
ก็ตามประสาเพจการศึกษาอย่างเราอะนะฮะ เราก็ต้องมาที่มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ครั้งนี้เขาก็จัดกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรมา มาเบิกเนตรนะ เพราะว่าเขาเพิ่งทำใหม่เสร็จอย่างนิ่งๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำไว้ดีทีเดียว อ่ะ เราก็จอดรถที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็มุดลงรถไฟใต้ดินไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นอาคารจอดรถของทางรถไฟใต้ดินเขานะครับ เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะฮะ ลงบันไดเลื่อนไปนะครับ เราก็ซื้อตั๋ว จริงๆไม่ต้องซื้อหรอก เพราะว่าเรามีบัตรรายเดือนอยู่แล้วนะครับ เราก็ติดเลยนะฮะ เข้าไปเพื่อจะลงรถไฟใต้ดินไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เราก็มีถุงผ้ามาด้วยนะฮะ เรียบร้อย ข้างในถุงผ้ามีขาตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็เข้าใจว่าเออจะไปคนเดียวนะครับ ก็ไปคนเดียวเดินเข้าไป มาถึงแล้วนะครับผมศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ จริงๆก็ไม่ได้มาประมาณ แปดร้อย ปีได้แล้วนะ เพราะว่าตั้งแต่เขาปิดปรับปรุงไปนะครับ รวมไปถึงก่อนหน้านี้ก็ห่างหายจากงานหนังสือไปนานนะฮะ มาถึงแล้วนะครับ ทางออกสามนะครับ พอทางออกสามนะครับ ปกติต้องเดินขึ้นบันไดเลื่อนทางนั้นนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจาะทางเข้ารถไฟใต้ดินไปแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยก็เดินเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปก็โป๊ะอีกแล้วนะครับผม จริงๆไม่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้นะครับ แต่ดันขึ้นไปก็ไปเก็บวิวซะหน่อยนึงนะฮะ งานหนังสืออยู่ชั้นล่างเลยนะครับ ลงมาก็ถึงเลยนะฮะ เป็นฮอลล์ที่เชื่อมกับรถไฟใต้ดินได้เลย ตามประสาคนไม่วางแผนแบบเรานะครับ ก็เดินแบบปูพรมนะครับผม ใครที่อยากจะวางแผนก็วางไปนะครับ แต่ผมไม่วางนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจนะครับ ก็เดินไปเลยนะฮะ ทุกบูธทุกซอยนะครับ เดินวนไปวนมานะฮะ ไปดูหนังสือในทุกๆบูธที่ผ่าน เริ่มเดินได้เลยครับ นี่นะฮะ Asia Books นะครับผมก็เป็นบูธที่ชื่นชอบนะครับเขามีหนังสือหลากหลายนะฮะแล้วก็มีหนังสือประเภทนี้ non fiction นะครับที่มันจะเป็นเรื่องของ how to ต่างๆ ซึ่งก็อ่านอยู่แล้วนะครับเอามาทำเพจด้วยเอามาคุยกับลูกเพจด้วยนะครับก็ได้หนังสือเหล่านี้นะครับมาในวันนี้นะครับรวมไปถึงนี่เลยครับตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับเล่มละหนึ่งร้อยบาทหนังสือภาษาอังกฤษนะครับไปเจอเล่มนี้มานี่ personality ครับผมเจอปุ๊บหยิบปั๊บนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพนะครับที่เข้าใจว่าน่าจะมีประโยชน์กับงานนำเสนอด้วยนะครับก็เลยหยิบมาหนึ่งเล่มนะครับจริงๆได้มาสองเล่มนะอีกเล่มนึงคือเรื่องของเกมนะครับเสียไปสองร้อย เราก็เดินต่อนะครับแบบปูพรมนะครับเพราะว่าตามประสาคนไม่วางแผนแบบเราแล้วนะครับเราก็ไม่มีกางแผนที่อะไรทั้งสิ้นนะฮะถามว่าบูธไหนอยู่ตรงไหนตอบไม่ได้นะครับเดินปูพรมอย่างเดียวครับก็หนังสือก็หลากหลายนะครับตามประสางานหนังสือมาวันพฤหัสนะครับคนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะเยอะขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นะครับสารภาพว่าเล่มนั้นนะฮะจิ๋วแจ๋วเนี่ยอ่านเป็นจิ้มแจ๋วด้วยซ้ำหิว โอ้ยอันนี้คอนเซปต์ดีมากเลยอ่ะ Blind Date with a Book นะครับคือเขาบอกว่าให้เอาหนังสือที่อ่านแล้วหรือว่ามือหนึ่งก็ได้มาห่อห่อกระดาษนะครับแล้วก็เขียนคำป้ายยานิดหน่อยจากนั้นเอามาวางไว้นะครับแล้วก็เล่มไหนอยากได้ก็หยิบไปนะครับเหมือนกับเอามา trade กันนะ trade กันแบบไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะครับอันนี้คอนเซปต์ดีมากชอบชอบ เราก็มาอยู่ที่บูธของเอ่อสำนักพิมพ์ วีเลิร์นนะครับผมซึ่งก็เจอเล่มนี้ครับนี่ พจนานุกรมอ่านคนตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับเล่มนี้น่าสนใจมากก็เลยหยิบมาด้วยนะฮะได้อีกมาหนึ่งเล่มครับผมเล่มนี้ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือสองร้อยบาทครับมีเล่มนี้ด้วยนะ Good Charts นะครับเคยแนะนำไปแล้วในเพจนะฮะเสียดายจังเลยตอนนั้นซื้อราคาเต็มนะถ้าเกิดว่าที่งานนี้เขาก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับน่าสนใจอันนี้คือ WeLearn นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับของศูนย์สิริกิติ์ที่เขาทำใหม่นะฮะเออก็โล่งขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็มีความหายใจได้มากขึ้นนะครับผมจากของเก่านะครับจริงๆก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเล่นชั้นบนด้วยนะก็จะมีโซนที่เขาทำไว้สวยงามเชียวนะครับเป็นผนังสีทองแบบนี้นะครับมี signature ลายไทยๆนิดนึงนะครับขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับรวมไปถึงก็มองเห็นสวนเบญจกิติด้วยนะครับตอนเย็นๆน่าจะสวยทีเดียวนะครับเสียดายมากมาตอนบ่ายแดดเปรี้ยงเชียว ก่อนออกจากงานนะครับเขามีผนังให้เขียน Post-it แปะด้วยนะครับเขาถามว่าเอ่อยูโทเปียของการอ่านของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอยากได้อะไรนะครับในสังคมที่คนอ่านหนังสือเยอะๆนะครับอยากได้อะไรก็เขียน Post-it แล้วก็มาแปะไว้ก็ไม่รอช้าแต่อย่างใดนะครับก็ไปร่วมกับเขาด้วยนะครับผมนี่เลยฮะเขาจะมีโต๊ะไว้นะครับมีโต๊ะไว้ก็เราก็สามารถเข้าไปแล้วก็เลือกสี Post-it ได้เลยนะครับมีชมพูมีส้มมีฟ้านะครับก็คือ ถ้าเป็นโพสต์สีชมพูเนี่ยครับเขาก็จะให้ไปแปะตรงที่มีตัวกากบาทอยู่เพื่อที่มันจะทำตัวเหมือนการแปลอักษรนะแปลเป็นคำว่ายูโทเปียนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ mass นะครับเราก็เลยเลือกสีอื่นที่ไม่ใช่สีชมพูนะครับเลือกสีส้มมาเพราะว่าไปวันพฤหัสนะครับไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นสีมงคลอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะก็เขียนซะหน่อยของคนอื่นเขาอยากให้มีหนังสือเยอะๆการเดินทางสะดวกไม่ของผมยูโทเปียของการอ่านของเราคือต้องมีแมวนะครับมีแมวมีแมวเท่านั้นเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการพามาเที่ยวนะครับตามประษาคนเขาเรียกว่าอะไรเพจ educational แบบเรานะครับเพจการศึกษาแบบเราก็ต้องมางานหนังสือนะครับก็ใครมาก็ยังเหลืออีกสองวันนะก็คือวัน เสาร์กับวันอาทิตย์นี้นะครับก็มาเที่ยวเล่นได้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับหนังสือเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดนะครับขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้ได้รับความรู้กลับไปด้วยนะครับนี่แล้วเราก็ tie-in นิดนึงด้วยนะกับการเขียนนะครับนอกจากมีแมวแล้วเราก็บอกว่าเจอกันที่แฟนเพจ Facebook PowerPoint ร้อยเล่มเกวียนนะครับอ่ะเสร็จแล้วดึงปั๊บเอาไปติดนะครับผมเดี๋ยวไปหาที่ติดก่อนไม่รู้ที่ติดเขามีอยู่หรือเปล่านะน่าจะมีช่องว่างพอนะครับแต่ไม่รู้ว่างตรงไหนบ้างนะฮะคนก็ติดกันเต็มไปหมดเลยนะครับเออนู่นเลยท้ายตารางเลยนะครับนู่นตรงนู้นเลยฮะนี่เลยครับนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับก็แปะเข้าไปตรงนี้ครับนี่เลยโอเคได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับ PRACT me Event ออกไปเล่นข้างนอกกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ